สวัสดีครับ ผมนายหางแดง วันนี้ผมอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆสักหน่อย ผมเลยลองเล่าเรื่องสั้นๆในสไตล์ที่แตกต่างออกไป ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า ถ้ายังไงก็ช่วยคอมเมนต์ติชมผมด้วยนะครับ เขาว่ากันว่าผีกระสือเป็นพวกที่บาปหนักจนชดใช้กรรมไม่หมดในชาติเดียว เพราะในตอนที่เป็นคนมักจะชอบทำมาหากินในทางชั่วหรือทางไม่ดี อย่างพวกที่ชอบเอาของปลอมมาหลอกว่าเป็นของจริง หรือพวกที่ชอบคดโกงคนอื่นจนเป็นนิสัย คนพวกนี้เมื่อตายไปแล้วก็จะเป็นเปรต กินได้แต่ของบูดของเน่าของสกปรก ชดใช้กรรมในตอนเป็นมนุษย์ที่ชอบเบียดเบียนผู้อื่น และพอกรรมเริ่มเบาบาง วิญญาณพวกนี้ก็จะกลับมาเกิดเป็นพวกภูต หรือที่เรียกกันติดปากว่าภูตผีปีศาจ แต่พวกนี้มันจะกินอาหารเองไม่ได้ มันจะต้องไปสิงสู่คนที่มีวิบากกรรมเหมือนกับตัวมัน เพราะจิตแห่งกรรมมันจะดึงเข้าหากันและกัน ภูตพวกนี้มันจะมีลักษณะเหมือนกับผี แต่พวกมันจะมีฤทธิ์มากกว่าอย่างเช่นการแปลงกาย บางก็เป็นหมาดำ บางก็เป็นงูหรือเป็นนกที่ดูแล้วอัปมงคล และพอสิงร่างมันก็จะอยู่เหมือนกาฝาก นานๆไปมันก็จะยึดร่างของคนที่มันเข้าไปสิง แต่บางทีเจ้าของร่างก็ไม่รู้ตัว เพราะพวกนี้มันจะถอดจิตออกมาตอนที่เจ้าของร่างหลับ ออกมาหาของเน่าของเหม็นของคาวกินอยู่ร่ำไป ส่วนดวงไฟที่เป็นแสงวูบวาบ มันก็คือดวงจิตของมนุษย์ที่ถูกบังคับให้ออกมา แต่ว่ากันว่าเวลาที่มันจะกิน มันจะต้องแปลงกายกลับไปรูปร่างเดิมของมันซะก่อน แต่คนก็จะมองเห็นเป็นแค่ดวงไฟที่กินของสกปรก ตามวิบากกรรมที่บังคับให้มันต้องกินเช่นนั้น ดวงไฟที่เห็นมันจะคล้ายกับผีโพงของภาคเหนือ แต่ถ้าเป็นที่โคราชบ้านผม เขาจะเรียกดวงไฟแบบนี้ว่าผีทมก ที่หมายถึงโลภมากตะกละตะกลามอะไรแบบนั้น ซึ่งมันก็คือกระสือรูปแบบหนึ่ง ส่วนที่เห็นกันในหนังในละคร ก็จะเป็นผีที่มีแต่หัวกับไส้ลอยไปลอยมาหากินของสกปรกตามบ้านคน แล้วพอกินเสร็จมันก็จะไปหาที่เช็ดปาก ว่ากันว่าถ้าเอาผ้าที่มีรอยเปื้อนของกระสือ ไปฟาดที่บันไดก็จะทำให้เจ้าของร่างปากบวม หรือถ้าเอาไปต้มในน้ำเดือด เจ้าของร่างก็จะปวดแสบปวดร้อนจนปากแดง กระสือประเภทนี้มักจะอยู่ในร่างของหญิงสาว ที่มีพฤติกรรมแปลกๆเหมือนกับคนสติไม่ดี พวกนี้จะไม่ชอบแสงแดด ไม่ชอบมองหน้าใครหรือสบตาใคร และจะไม่ยุ่งกับใครเลยเว้นแต่มันจนมุมจริงๆ กระสือแบบนี้จะไม่ได้กินแค่ของคาวของเน่าเหม็น แต่มันจะกินกบกินเขียด กินวัวกินควายและไก่ของชาวบ้านในละแวกนั้น และยิ่งเป็นในสมัยก่อน ที่จะขับจะถ่ายที่ก็ต้องไปขุดหลุมกลางป่า กระสือมันก็จะชอบไปขุดเอาของพวกนั้นมากินในเวลากลางคืน และยิ่งบ้านไหนมีสาวท้องแก่ เขาก็เชื่อว่ากระสือมันจะมารอกินรกเด็ก ชาวบ้านจึงมักจะนำไม้ไผ่ที่มีหนามแหลมคม มาล้อมไว้รอบบ้านในช่วงที่ใกล้จะคลอด เพราะเชื่อว่ากระสือมันจะกลัว ไม่อยากให้ตับไตไส้พุงของมันเกี่ยวกับหนามของไม้ไผ่ และพอร่างที่มันสิงใกล้จะหมดอายุไข มันก็มักจะเลือกลูกหลานหรือคนใกล้ตัวของร่างที่มันสิง โดยการให้กินน้ำลายของมัน เพื่อส่งต่อความเป็นกระสือเหมือนกับการติดเชื้อโรค พวกนี้มันจะหลอกล่อทุกวิถีทาง เพราะถ้ามันหาคนสืบต่อไม่ได้ ดวงจิตที่มันยึดติดอยู่กับร่างที่ใกล้จะตาย ก็จะทำให้มันตายพร้อมกับเจ้าของร่างนั้นไป ในสมัยก่อนนี่เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่ปัจจุบันยุคสมัยมันก็เปลี่ยนแปลงไป กระสือกลายเป็นของหายากที่มีแต่คนอยากจะดู ยิ่งที่ไหนบอกว่าเจอกระสือนี่มีแต่นักข่าวเข้าไปรุม และส่วนใหญ่ก็เป็นของปลอมหรือไม่ก็ภาพที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นในทางวิทยาศาสตร์ เขาก็เชื่อกันว่ามันเป็นพวกแก๊สมีเทน ที่เกิดขึ้นจากการหมักหมมของซากสัตว์หรือของเสียของเน่า ไอ้ก๊าซมีเทนนี่มันจะเรืองแสงได้ และพอมันเรืองแสงอยู่ตามห้องน้ำหรือกองซากสัตว์ คนที่เห็นก็เชื่อว่าเป็นกระสือที่กำลังกินของเน่าของเสีย แต่สุดท้ายเรื่องพวกนี้มันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ มีแต่คำบอกเล่าและตำนานที่ส่งต่อกันมา และนี่ก็คือที่มาของกระสือแบบคร่าวๆ ที่ผมลองเล่าเรื่องแบบนี้และสไตล์นี้เป็นครั้งแรก ถ้ายังไงก็ช่วยคอมเมนต์แนะนำติชมผมด้วยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์และจะเอาไปปรับปรุงให้ดีขึ้น สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ